รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องมันนอยกลัวกระเป๋าหาย ถ่ายรูปแป๊บเดียวเมมก็เต็ม แถมเน็ตก็อืดปัญหาเหล่านี้แก้ได้ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเจ้า AirTag หรือ Smart Tag เหล่านี้มันจะสามารถตามหาได้ไกลแค่ไหน การเปิดโรมมิ่งหรือการไปซื้อซิมใหม่แบบไหนจะคุ้มกว่า เวลาที่เราส่งผ่านไลน์โดยเฉพาะถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยนะคะ คุณภาพของภาพมันจะลดลง แล้วจะมีวิธีไหนไหมล่ะที่จะส่งได้โดยที่คุณภาพไม่ลดลง ไปเที่ยวกันทั้งทีก็ควรจะต้องเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมคะ แต่บ่อยครั้งเทคโนโลยีก็ทำให้ปวดหัว วันนี้เราเลยเอาเคล็ดลับดีๆสำหรับนักเดินทางมาฝากกันค่ะ ถ้ากลัวกระเป๋าหายหาไม่เจอก็ติดพวก AirTag หรือว่า Smart Tag ที่กระเป๋าอันนี้ก็ช่วยได้นะคะ จะได้ตามหาได้ว่าตอนนี้กระเป๋าของเราอยู่ที่ไหน แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าเจ้า AirTag หรือ Smart Tag เหล่านี้มันจะสามารถตามหาได้ไกลแค่ไหน แล้วมันจะใช้ได้ดีขนาดไหนกัน
เรื่องนี้เราต้องมาดูการทำงานของเทคโนโลยีกันก่อนค่ะ Smart Tag ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรรวมถึง AirTag ด้วย เขาเป็นอุปกรณ์ติดตามขนาดเล็กที่เราสามารถติดไว้กับสิ่งของต่างๆได้ อย่างเช่นห้อยกระเป๋า ห้อยพวงกุญแจ หรือของใช้สำคัญอื่นๆ เผื่อเวลาที่เราหาไม่เจอจะได้เปิดดูมือถือได้ว่ามันอยู่ตรงไหน อุปกรณ์เหล่านี้เขาไม่ได้มี จี พี เอส ในตัว แล้วก็ไม่มีเน็ตในตัวด้วยค่ะ แต่ทำไมเราถึงได้ระบุตำแหน่งมันได้ล่ะ นั่นก็เพราะ สาม เทคโนโลยีสำคัญด้านในค่ะ อย่างแรกก็คือ Bluetooth Low Energy ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Bluetooth ที่ออกแบบมาให้ใช้พลังงานต่ำมาก แต่ก็ยังใช้สื่อสารแบบไร้สายได้ในระยะใกล้ๆ ทั้ง AirTag และ Smart Tag ยี่ห้อต่างๆ ก็จะส่งสัญญาณนี้ออกมาเป็นระยะระยะเพื่อให้มือถือที่อยู่ใกล้ๆสามารถตรวจจับสัญญาณ แล้วก็รู้ตำแหน่งของมันได้ ทำให้เราสามารถใช้แอปบนมือถือดูตำแหน่งได้โดยตรง หรือสั่งให้มันส่งเสียงเลยก็ได้ แล้วทำไมเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในระยะบลูทูธของแท็กหรืออยู่ไกลๆทำไมถึงหากันเจอ นั่นก็เพราะว่าระบบที่ สอง การใช้เครือข่ายมือถือของคนแปลกหน้า หรือว่า Cloud Source Network อย่างเจ้า AirTag ของ Apple ที่เราสามารถติดตามตำแหน่งได้จากระยะไกลๆ ก็เพราะว่าเขาใช้เครือข่ายของอุปกรณ์ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า Mac ที่อยู่ใกล้แท็กนั้น อุปกรณ์เหล่านี้จะทำหน้าที่รับสัญญาณจาก AirTag และส่งตำแหน่งให้ระบบ Apple แบบไม่ระบุตัวตน ทำให้เจ้าของแท็กสามารถเห็นตำแหน่งของ AirTag บนแผนที่ได้ แม้ว่าจะอยู่นอกรัศมีบลูทูธก็ตาม ส่วน Smart Tag ของ Samsung ก็ใช้แนวคิดคล้ายๆกัน แค่เปลี่ยนไปใช้เครือข่ายของอุปกรณ์ Samsung แทนค่ะ นอกจากนี้ในบางรุ่นยังมีระบบที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการบอกตำแหน่งด้วยนั่นก็คือระบบ Ultra Wideband ระบบนี้จะช่วยให้มือถือที่รองรับสามารถบอกทิศทางและระยะห่างของแท็กได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เช่นการแสดงลูกศรนำทางและระยะทางของแท็ก
คราวนี้ก็มาตอบคำถามกันนะคะว่าเจ้า AirTag หรือ Smart Tag เนี่ยจะสามารถตามหากระเป๋าของเราได้ไกลแค่ไหน คำตอบก็คืออาจจะตามได้ไกลสุดขอบโลก หรือเพียงแค่ปากซอยก็ตามไม่ได้แล้ว อ้าว ทำไมล่ะ นั่นก็เพราะว่าอย่างที่เราอธิบายไปค่ะว่าพอหลุดจากระยะบลูทูธทั้ง AirTag และ Smart Tag ก็จะต้องใช้เครือข่ายเพื่อติดตามสัญญาณ นั่นแปลว่าถ้ากระเป๋าของเราอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ ก็จะมีเครือข่ายให้ส่งสัญญาณได้แต่ถ้าแถวนั้นไม่มีคนเลย หรืออยู่ในที่อับสัญญาณ ก็ย่อมไม่มีเครือข่ายให้ส่งสัญญาณนั่นเอง แบบเนี้ยแค่ปากซอยก็ไม่เจอ ปัญหาโลกแตกของคนเดินทางไปต่างประเทศที่เดี๋ยวนี้เราก็แทบจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตกันทุกนาที ก็คือเราจะเลือกแบบไหนดีระหว่างการเปิดโรมมิ่งด้วยเบอร์เดิมของมือถือของเรา หรือการไปซื้อซิมใหม่เพื่อจะใช้อินเทอร์เน็ต แบบไหนจะคุ้มกว่า แล้วสองอย่างนี้มันต่างกันยังไง
เริ่มจากการเปิดโรมมิ่งก่อน ในที่นี้ก็คือการเปิดใช้เครือข่ายต่างประเทศผ่านซิมเดิมที่เราใช้อยู่ เช่น ซิมของเครือข่ายมือถือไทย เมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศ มือถือจะเชื่อมต่อกับเครือข่ายท้องถิ่นที่เป็น partner กับค่ายมือถือนั้นๆแบบอัตโนมัติทันที ข้อดีก็คือเรายังสามารถโทรและรับส่ง เอส เอ็ม เอส จากเบอร์เดิมของเราได้ ถึงแม้จะอยู่ต่างประเทศ โดยเฉพาะคนที่ไปจีนเนี่ยจะรู้เลยว่าแอปโดนบล็อกหลายแอปเลย หากยังต้องการใช้แอปเดิม การเปิดโรมมิ่งก็จะตอบโจทย์นั่นเอง ขณะที่การซื้อซิมใหม่จะมี สอง แบบคือ ซื้อซิมท้องถิ่นของผู้ให้บริการในประเทศปลายทาง เดินทางไปจีนก็ซื้อซิมที่จีนใช้ไปเลย อีกแบบหนึ่งก็คือ Travel SIM ซิมที่ใช้สำหรับการเดินทาง โดยซื้อจากไทยไปเลย ซึ่งเขาก็จะมีซิมจริงๆ และ eSIM ที่ย่อมาจาก Embedded SIM ซึ่งมันก็เหมือนซิมพลาสติกนั่นแหละ แต่มันจะฝังอยู่ในตัวเครื่องเลย
ในเมื่อมันต่างกันแล้วแบบไหนจะเหมาะกับเรามากกว่า เริ่มกันที่การเปิดใช้ Data Roaming ที่ใช้เบอร์เดิมกันก่อนนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจไม่ชอบวุ่นวาย หรือขี้ลืม เพราะแค่กดสมัครก็ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องแงะถาดซิม และไม่เสี่ยงทำซิมหาย แถมยังรอรับสายหรือรอรับ โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส สำคัญที่จะส่งมาที่เบอร์เดิมของเราได้ด้วย แม้ว่าราคาจะสูงกว่าเพื่อนนิดนึง แต่ความสะดวกคือยืนหนึ่ง ซึ่งแต่ละค่ายมือถือเขาก็จะมีเรทราคาที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ถ้าใครเน้นคุ้มค่าแล้วก็เดินทางไปไม่นาน ต้องยกให้ Travel SIM ที่ซื้อจากไทยไปล่วงหน้า อย่างเช่น ซิม ทู Fly หรือว่า Travel SIM Asia เพราะเมื่อเราหารเฉลี่ยราคาต่อกิกะไบต์แล้วคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ต้องสลับซิม ก็คือเอาซิมเก่าในมือถือของเราออก แล้วก็ใส่ซิมใหม่อันนี้เข้าไป หรือว่าต้อง add eSIM นิดหน่อย แต่ถ้าใครมี plan อยู่นานเป็นเดือน หรือต้องใช้การรับส่งข้อมูลเยอะมาก ต้องพุ่งตัวไปหา Local SIM หรือซิมของประเทศนั้นๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามีโปรให้เลือกเยอะ แล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศก็มีโปรแบบ Unlimit ไม่ลด speed ให้เลือกใช้ เหมาะมากสำหรับคนไปอยู่ยาวเป็นเดือนขึ้นไป ซึ่งการไปซื้อ local SIM พวกนี้มันก็จะยากขึ้นมาอีกนิด ถ้าเทียบกับซื้อ Travel SIM จากประเทศไทยไปนะคะ แล้วจะเลือกอะไรดีล่ะ เรื่องนี้ก็อยู่ที่การใช้งานล้วนๆเลย และนี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณา
ปัจจัยหลักที่ต้องดู สาม อย่างก่อนตัดสินใจเลือกซื้อก็คือ อย่างแรกปริมาณ Data ก็คือปริมาณเน็ตที่ได้ ดูที่ตัวเลข จี บี หรือกิกะไบต์ เช่น สิบ กิกะไบต์ สิบห้า กิกะไบต์ ซึ่งกี่กิกะไบต์จึงจะพอ ก็ต้องดูว่าเราใช้งานหนักแค่ไหน ถ้าคุณเป็นสายดู YouTube หรือไถ TikTok เพลินๆ แค่แป๊บเดียวก็กินเน็ตไปหลายกิกะไบต์แล้ว ก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมและ สอง คือความเร็วเน็ตหรือ speed ซึ่งจริงๆ แล้วความเร็วเน็ตดูที่ตัวเลข Megabit per second หรือที่หลายๆ คนจะคุ้นคำว่า Meg แต่หลายๆ ค่ายก็จะไม่เขียนไว้ว่ากี่ Meg แต่จะเขียนว่า max speed หรือว่าความเร็วสูงสุดที่เราใช้ได้ ซึ่งมันมักจะพ่วงมากับปริมาณ Data อย่างเช่นตัวอย่างนี้ แปด กิกะไบต์ แล้วมีเขียนด้านบนว่า Data วงเล็บ at max speed ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถใช้เน็ตได้ที่ความเร็วสูงสุดจำนวน แปด กิกะไบต์แต่ถ้าหากเราใช้เน็ตเต็ม speed ครบตามปริมาณเน็ตที่กำหนด จากนั้นแล้วยังไงต่อ อันนี้แหละคือปัจจัยอย่างที่สามที่เราต้องดู นั่นก็คือเงื่อนไขการบริการ ซึ่งเราต้องไปหาอ่านเพิ่มเติม เขาอาจจะลดความเร็วเน็ตลง โดยอาจจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลบิต per second เลยก็ได้ หรือเราอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มหลังจากนี้ก็ได้ ก็ต้องศึกษากันให้ดีๆ แล้วการเช่า Pocket Wi-Fi เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากสำหรับคนที่เดินทางเป็นกลุ่มหรือมีอุปกรณ์ที่ต้องต่อเน็ตเยอะๆ เพราะว่าช่วยถนอมแบตมือถือ เนื่องจากการแชร์ hotspot ให้เพื่อนก็เปลืองแบตมือถือมากๆ เวลาเราจะเช่ามาใช้เนี่ย เขาก็จะให้เครื่อง Pocket Wi-Fi กับเรามา ซึ่งเราก็ถือไปใช้ที่ต่างประเทศได้เลย ในไทยก็มีให้เลือกเช่าหลายเจ้ามากๆ หลักการเลือก Pocket Wi-Fi ที่เหมาะกับเราก็คือ เลือกคล้ายๆกับปัจจัยที่เราเลือกซิมเน็ตและโรมมิ่งเมื่อกี้ได้เลย แต่ Pocket Wi-Fi เนี่ยจะมีเรื่องการรับและคืนเครื่องด้วย ควรเลือกเจ้าที่มีเคาน์เตอร์รับและคืนเครื่องอยู่ที่สนามบินเลย เพื่อความสะดวกของเราเอง
รู้แล้วก็เลือกให้เหมาะกับเรานะคะ จะได้เหลือเงินเอาไว้เที่ยวเยอะๆ การที่เราเดินทางไปไหนๆ แล้วก็มีไฟล์ติดตัวเราไปได้ทุกที่ ซึ่งก็อาจจะเป็นไฟล์งาน ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการเที่ยวนั้นๆ หรือว่าไฟล์สำคัญสำคัญติดตัวเราไปด้วยเนี่ย มันก็เป็นความอุ่นใจอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งเอิญคนหนึ่งแหละ เวลาที่เดินทางไปไหนเนี่ย เอิญก็อยากจะให้มีไฟล์พวกนี้ติดตัวไปด้วยทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ ซึ่งทางเลือกที่เอิญใช้ก็คือการใช้คลาวด์นั่นเอง แต่ว่าการจะเก็บไฟล์พวกนี้มันก็ไม่ใช่แค่การอัปโหลดขึ้นคลาวด์ไปแล้วจบนะคะ มันก็ต้องมีการจัดระเบียบโฟลเดอร์ต่างๆด้วย เพื่อที่เวลาที่เราจะเรียกใช้ก็จะได้เรียกได้ทันท่วงที ไม่ต้องมานั่งค้นหากันให้เสียเวลาค่ะ และที่สำคัญก็ต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ซึ่งการเตรียมตัวไปก่อนเดินทางก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลย แล้วก็ไม่ยากด้วย ทำได้แบบนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ มาจัดระเบียบไฟล์กันตั้งแต่ก่อนออกเดินทางเลย บนพื้นที่ Cloud Storage ของเรา ก็ควรจะตั้งโฟลเดอร์และตั้งชื่อไฟล์ให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น แยกเป็นรูปภาพ เอกสารสำคัญ งานที่ต้องรีวิว เพื่อให้ค้นหาง่าย และก็ไม่สับสนเวลาต้องการใช้งาน ซึ่งปกติแล้วเอิญก็จะจัดโฟลเดอร์บนคลาวด์ให้เป็นระเบียบค่ะ เพื่อการเรียกใช้ที่ง่าย หรืออย่างเวลาที่เดินทางเอิญก็มักจะตั้งโฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งเป็นโฟลเดอร์สำหรับทริปนั้นๆไปเลยค่ะ แล้วก็เก็บพวกตั๋ว รายละเอียดทริป และอะไรๆที่เกี่ยวข้องกับทริปนั้นไว้ในนั้นเลย เวลาหาก็หาได้ง่าย พุ่งไปที่โฟลเดอร์นั้นโฟลเดอร์เดียวเลย เรื่องของความปลอดภัยก็สำคัญค่ะ การล็อกอินเข้าไปก็ต้องปลอดภัยใช่ไหมคะ การจะตั้ง password ก็ต้องเป็น password ที่ปลอดภัย และที่สำคัญก็จะต้องเปิดการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน นั่นก็แปลว่าถึงแม้ว่าผู้ที่ไม่ประสงค์ดี พยายามที่จะเข้าถึงพื้นที่เก็บไฟล์ของเรา ได้เพียงรหัสผ่านไปก็ยังไม่พอ ยังต้องมีการยืนยันตัวตนอีกขั้นหนึ่ง ถึงจะเข้าถึงไฟล์ของเราได้ และ สาม สำรองข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าคลาวด์จะมีระบบสำรองข้อมูลให้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ สำรองของเราเองด้วยก็จะดีกว่า ข้อ สี่ ตรวจสอบพื้นที่และขจัดไฟล์ไม่จำเป็น ก่อนเดินทางเราควรตรวจสอบพื้นที่จัดเก็บข้อมูลว่ามีที่พอจริงๆ ลบไฟล์เก่าที่ไม่ใช้แล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการอัปโหลดไฟล์ใหม่ไม่ได้ เพราะพื้นที่มันเต็มค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะจัดการพื้นที่บนคลาวด์ดีแล้ว ยังไงก็เตรียมเมมติดตัวไปด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าการใช้คลาวด์มันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เกิดเราไปในประเทศหรือพื้นที่ที่เน็ตมันไม่ดีเนี่ย มันก็จะลำบากค่ะ ใครเคยถ่ายรูปรัวๆๆจนเมมเต็มบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ เอิญเชื่อว่าสาวๆจะรู้ดีเลย เพราะกว่าจะได้ภาพมาหนึ่งภาพที่เลือกไปใช้น่ะ รัวไปแล้วประมาณหลายสิบภาพใช่ไหมคะ แล้วพอถ่ายแบบนี้เมมมือถือมันก็เต็มได้ง่ายๆ แล้วถ้าเกิดกำลังเที่ยวอยู่วิวก็สวย ถ่ายอยู่เมมเต็มโหแบบนี้ก็เซ็งเลยใช่ไหมคะ แต่เรามีวิธีที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไวด้วยวิธีเหล่านี้ค่ะ
เริ่มจากวิธีแรก เคลียร์พื้นที่บนมือถือโดยลบรูปหรือวิดีโอที่ไม่จำเป็นออก รูปไหนเบลอซ้ำไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆก็ลบออกไปก่อน วิธีนี้ง่ายและเร็วที่สุดค่ะ และอีกวิธีที่ได้ผลมากๆนั่นก็คือการลบไฟล์ขยะและแคชในมือถือ ซึ่งไฟล์ขยะก็คือข้อมูลหรือไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นในระบบหรือแอปในขณะใช้งาน แต่ไม่ได้ถูกใช้งานเป็นประจำและไม่ได้จำเป็นต้องเก็บไว้อย่างถาวร เช่น ไฟล์ชั่วคราวจากการติดตั้งแอป ข้อมูลค้างจากแอปที่เคยถอนการติดตั้ง หรือไฟล์ที่ไม่จำเป็นอื่นๆที่ระบบหรือแอปสร้างขึ้น แต่ไม่ได้ถูกลบออกเองอัตโนมัติ ส่วนแคชก็คือไฟล์ที่ระบบหรือแอปเก็บข้อมูลชั่วคราว เพื่อช่วยให้เราใช้งานได้เร็วขึ้น เมื่อเรียกข้อมูลนั้นมาใช้ซ้ำๆ เช่น เวลาเปิดแอปเดิมหรือดูหน้าเว็บเดิมๆ ระบบก็จะไม่ได้โหลดข้อมูลใหม่ทุกครั้ง มันก็จะเอาแคชตรงนี้มาใช้นี่แหละค่ะ
ซึ่งพอเราลบข้อมูลสองอย่างนี้เราก็จะได้พื้นที่กลับมาเยอะเลยค่ะ ซึ่งวิธีการล้างแคชและลบไฟล์ขยะก็ทำแบบนี้
การล้างแคชของ Android ทำได้ง่ายมาก ๆ โดยไปที่ Settings ไปที่ Apps เลือกแอปที่ต้องการล้างแคช แตะที่ Storage กด Clear Cache วิธีนี้จะไม่ลบข้อมูลสำคัญ เช่น ข้อมูลล็อกอิน หรือไฟล์ส่วนตัว แต่จะลบไฟล์ชั่วคราวที่แอปเก็บไว้เท่านั้น ส่วน iOS ยังไม่สามารถลบแคชได้ แต่ถ้าหากอยากได้พื้นที่คืนมาแบบรวดเร็ว ก็ต้องใช้เทคนิคนี้เลย Offload App คือการเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก เพื่อเคลียร์พื้นที่บนเครื่อง โดยที่ข้อมูลข้างในยังอยู่ครบ เช่น ประวัติแชท เลเวลเกม บัญชีที่ล็อกอินไว้ Offload App ทำแบบนี้เลย ไปที่ Settings ไปที่ General เลือกพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone รอแป๊บหนึ่งให้ระบบค้นหาและแสดงรายการแอปพลิเคชันที่ใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูล แล้วเราก็เลือกแอปที่ต้องการได้เลย จากนั้นก็จะเห็นว่าแอปมีขนาดเท่าไหร่ ซึ่งพื้นที่ตรงที่เขียนว่าขนาดแอปนี่แหละ คือพื้นที่ที่เราจะได้เพิ่มมา และก็กด Offload App หรือเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วแอปก็จะถูกลบออกไปโดยไม่ลบข้อมูลสำคัญไปด้วย หากเรามีพื้นที่พอแล้ว ต้องการโหลดแอปกลับมาใหม่ ก็สามารถโหลดกลับมาแล้วใช้ได้เลย เพราะข้อมูลในเครื่องยังไม่หายไปไหน
และนอกจากนี้ก็อย่าลืมไปเช็คที่โฟลเดอร์ recently deleted ไฟล์หรือภาพที่เพิ่งลบไปนั่นเองค่ะ เพราะว่าไฟล์ที่เราลบไปเนี่ยนะคะ มันจะยังค้างอยู่ในนี้อีกประมาณ สามสิบ วันค่ะ ถ้าเราไม่ไปเคลียร์มันออก มันก็จะยังใช้พื้นที่อยู่ดีนะคะ เราต้องกำจัดมันไปด้วยการลบถาวรค่ะ แต่ถ้าเราทำทุกอย่างที่ว่าไปนี้แล้ว พื้นที่ก็ยังเต็มอยู่ดี แบบนี้ก็คงต้องไปขอใช้พื้นที่เพิ่มจากที่อื่นแล้วล่ะค่ะโดยวิธีแรกก็คือจัดการย้ายไฟล์ไปยังอุปกรณ์เก็บข้อมูลอื่น อย่างเช่น Flash Drive Hard Drive ภายนอก หรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งย้ายได้ทีละมากๆ โดยไม่ต้องใช้เน็ต หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คืออัปโหลดขึ้นคลาวด์วิธีนี้มีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องพกอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลไปด้วย แต่มันก็ต้องใช้เน็ตนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ๆ หรือต้องย้ายไฟล์เยอะๆ แบบนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลานาน และที่สำคัญมันเปลืองเน็ตด้วยค่ะ แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะ เวลาที่เราเดินทางบ่อยครั้งเราก็อยากจะส่งรูปส่งวิดีโอให้กับเพื่อนร่วมทริปที่ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ถ้าใครใช้ iPhone อันนี้มันก็ง่าย มันก็คือใช้ AirDrop ส่งภาพส่งวิดีโอหากันได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยแต่ถ้าส่งข้าม โอ เอส กันล่ะ อย่างเช่น ผู้ใช้มือถือ Android ส่งไปให้ผู้ใช้ iPhone แบบนี้หลายๆคนเอิ้นเชื่อว่าจะใช้วิธีส่งกันผ่าน ไลน์ ซึ่งเวลาที่เราส่งผ่าน ไลน์ โดยเฉพาะถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยนะคะ คุณภาพของภาพมันจะลดลง แล้วจะมีวิธีไหนไหมล่ะ ที่จะส่งได้โดยที่คุณภาพไม่ลดลง
วิธีที่ หนึ่ง ใช้บริการ Cloud Storage เช่น Google Drive Google Photo หรือว่า iCloud อัปโหลดรูปขึ้น Cloud แล้วก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนเพื่อดาวน์โหลด วิธีนี้เหมาะกับการส่งรูปเยอะๆค่ะ วิธีที่ สอง ใช้แอปแชร์ไฟล์ข้ามระบบ ซึ่งรองรับทั้ง iOS และ Android เช่นแอป Send Anywhere ที่ใช้ได้แบบไม่ต้องสมัครสมาชิกก่อนเลย และวิธีที่ สาม ส่งผ่าน Quick Share ของ Android ที่สามารถทำงานร่วมกับ AirDrop ของ Apple ได้ โดยไม่ต้องใช้ Cloud หรือแอปเสริม แต่วิธีนี้ใช้ได้กับมือถือบางรุ่นเท่านั้นนะคะ
และนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยแก้ปัญหาในการเดินทางหรือการไปเที่ยวให้สบายใจไร้กังวลนะคะ ตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์กันต่อในช่วงที่สองของ Digital Thailand อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ บริษัท Security Peach ศูนย์การค้า Fortune Town กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Digital Thailand กันค่ะ เคยเป็นไหมคะ วางมือถือไว้อยู่ดีๆ แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมา เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ หรืออยู่รอบตัวเรา ดันเห็นข้อความก่อนเราซะอีก ความลับแตกกันพอดี เอิญมีวิธีตั้งค่า iPhone ไม่ให้โชว์ข้อความขึ้นมาบนหน้าจอมาบอกกันค่ะ คนแถวนั้นได้ไม่เห็นไง ขั้นแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาเลือกการแจ้งเตือน แล้วไปแตะที่แสดงตัวอย่าง ให้เราเลือกเมื่อไม่ได้ล็อกหรือไม่เลย ถ้าเลือกไม่ได้ล็อก ตอนที่เราใส่รหัสผ่านหรือสแกนหน้าแล้ว ข้อความถึงจะโชว์ขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าเลือกไม่เลย ถึงแม้จะใส่รหัสผ่านหรือจะสแกนหน้าแล้วก็ตาม ข้อความก็จะไม่โชว์ขึ้นมาค่ะ แล้วต่อไปนี้ก็จะหมดปัญหาคนอื่นมาแอบส่องแล้ว ทริคง่ายๆและใช้ได้ดีแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์กันต่อค่ะ เตรียมย้ายไปอยู่ดวงจันทร์ เพราะตอนนี้นาซาและกระทรวงพลังงานสหรัฐกำลังจะยกโรงไฟฟ้าขนาดจิ๋วไปตั้งให้เราบนดวงจันทร์แล้ว ภารกิจพิชิตดวงจันทร์กำลังจะก้าวล้ำไปอีกขั้น เมื่อนาซาและกระทรวงพลังงานสหรัฐผนึกกำลังยืนยันแผนการสุดล้ำที่จะส่งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิชชั่นขนาดกระทัดรัดขึ้นไปตั้งบนพื้นผิวดวงจันทร์ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ เพื่อแก้ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องพลังงานที่ไม่เพียงพอในช่วงกลางคืนที่มืดมิดและหนาวเหน็บยาวนานถึง สิบสี่ วันของดวงจันทร์ ซึ่งนวัตกรรมนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นแหล่งพลังงานสำหรับการตั้งถิ่นฐานในระยะยาวของโครงการอาร์ทิมิสเท่านั้น แต่ยังเป็นใบเบิกทางสำคัญที่จะช่วยให้มนุษยชาติสามารถข้ามไปสำรวจดาวอังคารต่อได้ในอนาคตด้วย โบกมือลาการนั่งแช่ในร้านทำเล็บนานๆ เพราะตอนนี้มีเล็บอัจฉริยะที่สามารถสั่งเปลี่ยนสีได้ผ่านแอป
บอกเลยว่าวงการบิวตี้ต้องสั่นสะเทือน เมื่อแบรนด์ iPolish เปิดตัวเล็บปลอมอัจฉริยะสุดล้ำในงาน ซี อี เอส ที่ลาสเวกัส โดยเจ้าเล็บตัวนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับจอ e-ink ผสมผสานกับนาโนโพลิเมอร์ไฟฟ้า ทำให้เราสามารถเปลี่ยนสีเล็บได้มากกว่า สามร้อย เฉดสีภายในเวลาแค่ ห้า นาทีผ่านแอปมือถือ แถมยังใช้ซ้ำๆได้นับพันครั้ง ใครที่เบื่อการนั่งทำเล็บนานๆ หรือขี้เบื่ออยากจะเปลี่ยนลุครายชั่วโมงเล็บนี้ตอบโจทย์มากแม่
และต่อไปนี้การเขียนโค้ดหรือการเขียนโปรแกรมที่ว่าง่ายแล้วด้วย เอ ไอ ก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีก เมื่อล่าสุด Anthropic ค่าย เอ ไอ ชื่อดังที่โปรแกรมเมอร์หลายคนก็นิยมใช้มาช่วยเขียนโค้ด ได้เปิดตัว Cowork เครื่องมือใหม่สุดล้ำ ที่หยิบเอาความอัจฉริยะของ Claude Code มาปรับโฉมใหม่ให้คนทำงานทั่วไปใช้งานได้ง่ายขึ้น แม้ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็เทพได้ โดยเจ้า Cowork นี้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะหรือ เอ ไอ Agent ที่สามารถลงมือทำงานแทนเราได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลข้ามไฟล์ จัดการโปรเจกต์ หรือจัดการไฟล์ในโฟลเดอร์ที่เรากำหนด เพียงแค่เราสั่งงานด้วยภาษาพูดง่ายๆ เอ ไอ ก็จะไปจัดการเบื้องหลังให้เสร็จสรรพ โลกยุค เอ ไอ ปรับตัวกันเหนื่อยเลยนะคะ และถ้าใครอยากจะอัปเดตให้ทันกับยุค เอ ไอ ก็อย่าลืมกลับมาติดตามรายการ Digital Thailand กันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ทุกวันเสาร์เรามาเจอกันเพื่อจะได้รู้ทันชีวิตยุคดิจิทัลและยุค เอ ไอ นะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาตีสี่ห้านาทีนะคะ สวัสดีค่ะ ซิปอีเวนต์ ศูนย์การค้า ฟอร์จูนทาวน์